สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูทรายในรายวิชานาฏศิลป์ไทยอีกแล้วนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์กันนะคะ นาฏยศัพท์ หมายถึง ศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกท่ารำทางนาฏศิลป์ หรือการละคร การฟ้อนรำ และการสร้างสรรค์ท่ารำที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ไทย ผู้แสดงจำเป็นต้องเข้าใจกระบวนการร่ายรำ อันจะส่งผลถึงความประณีตของท่วงท่าที่งดงาม เรามาเรียนรู้นาฏยศัพท์ส่วนมือกันก่อนเลยนะคะ การตั้งวงเป็นลักษณะของลำแขนที่ทอดโค้ง ปลายนิ้วตั้งขึ้น นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าฝ่ามือเล็กน้อย หักข้อมือเข้าหาลำแขน ในสัปดาห์นี้เรามารู้จักการตั้งวงพื้นฐานในสามลักษณะกันนะคะ คือ หนึ่ง การตั้งวงบน สอง การตั้งวงกลาง และ สาม การตั้งวงล่างค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์การตั้งวงในสามลักษณะที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติพร้อมไปกับคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การตั้งวงบน ปฏิบัติได้โดยตั้งวงให้อยู่ข้างลำตัว ส่วนสูงของวงให้ยึดปลายนิ้วของมือที่ตั้งวงเป็นหลัก วงบนจะแบ่งได้เป็นสองลักษณะ คือวงบนของตัวพระและวงบนของตัวนาง ซึ่งวงบนของตัวพระนั้นก็จะเป็นวงบนของผู้ชาย ส่วนสูงจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ส่วนวงบนของตัวนางก็จะเป็นวงบนของผู้หญิงนั่นเอง จะอยู่สูงระดับหางคิ้ว ดังตัวอย่างภาพค่ะ สอง การตั้งวงกลาง ปฏิบัติได้โดยการตั้งวงระดับกลาง ผายลำแขนออกไปข้างตัว ปลายนิ้วสูงระดับไหล่ ดังตัวอย่างภาพค่ะ สาม การตั้งวงล่าง ปฏิบัติได้โดยการตั้งวงระดับต่ำสุด โดยทอดส่วนโค้งของลำแขนลงข้างล่างที่ระดับสะเอว ตั้งมือตรงหัวเข็มขัด ตัวพระหรือผู้ชายกันศอก ตัวนางหรือผู้หญิงไม่ต้องกันศอก ดังตัวอย่างภาพค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติท่านาฏยศัพท์เกี่ยวกับการตั้งวงได้ใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูให้นักเรียนถ่ายรูปการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์เกี่ยวกับการตั้งวงมาคนละหนึ่งท่าด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งรูปของนักเรียนมาให้คุณครูได้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ